พอหรือยัง เที่ยวพอยัง เที่ยวพอยังเข้าบ้านได้ยัง ฮะ ฮะ เข้าบ้านได้ยัง พอยัง เข้าบ้านได้หรือยังเราอะ เข้าบ้านนะ เข้าบ้านนะ แหม ทีอย่างนี้ลงมาหา เข้าบ้านได้หรือยังเราอะ เข้าบ้านเนาะ เข้าบ้านเนาะ ไปเข้าบ้านเถอะ แน่ แน่ เดี๋ยวเอาเด็กเข้าบ้านก่อนนะคะทุกคน เนี่ย มาหาแล้ว ไปบ้านดีกว่าปะ ไปเนาะ